เรื่องเล่าเขย่าโลง สวัสดีค่ะ เรื่องที่จะนำมาเล่าต่อจากนี้ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ อี พี สาม เรามาต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเรื่องเล่าที่คุณออยได้โทรมาเล่าให้ดิฉันฟัง โดยมีชื่อเรื่องว่า ประสบการณ์เห็นผีครั้งแรกของคุณออย เรื่องมีอยู่ว่า ย้อนไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้ว คุณออยได้มีโอกาสไปทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่ ในตอนนั้น คุณออยอายุ ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า ปี อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิด แต่ก็ไม่สามารถลางานเพื่อกลับไปฉลองวันเกิดที่บ้านได้ เนื่องจากมีงานที่ต้องเคลียร์อีกเยอะ จึงหาสถานที่ทำบุญวันเกิดของตัวเองที่เชียงใหม่แทน วัดที่คุณออยเลือกก็คือ วัดดอยคำ ซึ่งมีปู่แสะย่าแสะ หรือคือยักษ์ที่เฝ้าอยู่ทางขึ้นวัดดอยคำ คุณออยอยากไปทำบุญให้ท่าน เลยตั้งใจว่าจะไปในวันพรุ่งนี้เลย ในคืนก่อนถึงวันเกิดของคุณออยนั้น เป็นวันพระจันทร์ข้างแรม หรือทางเหนือเรียกว่า คืนเดือนดับ ในขณะที่คุณออยกำลังจะนอนหลับ ก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาด ซึ่งเป็นเสียงเหมือนเสียงรถขายไอติม คุณออยแปลกใจว่าทำไมรถขายไอติมถึงมาในเวลานี้ ดูนาฬิกาก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว จึงลุกขึ้นไปมองทางหน้าต่าง แต่ก็ไม่เห็นอะไร เลยคิดว่าเป็นเสียงกระดิ่งของแมวที่ชอบมาวิ่งเล่นยามดึก จึงกลับไปนอนต่อ ในช่วงเวลาประมาณตีสาม ได้ยินเสียงสุนัขเห่า ซึ่งห้องของคุณออยอยู่ชั้นหนึ่ง จึงได้ยินเสียงชัดมาก และที่หน้าต่างที่ติดกับระเบียง ก็มีเพียงผ้าม่านโปร่งปิดอยู่ สามารถมองออกไปก็เห็นภายนอกได้ ซึ่งห้องของคุณออยตรงกับโรงจอดรถ ถัดจากโรงจอดรถเป็นที่ทิ้งขยะของหอพัก ในขณะนั้นได้ยินเสียงสุนัขเห่า ซึ่งตรงกับห้องที่คุณออยพักอยู่ คุณออยจึงมองผ่านทางหน้าต่างออกไป ก็พบสิ่งแปลกประหลาดคือ สุนัขสามตัวยืนหันหน้าเข้าหากัน แล้วส่งเสียงเห่าใส่ความว่างเปล่าที่อยู่ตรงกลางระหว่างพวกมัน คุณออยสงสัยจึงเปิดม่านดูเพื่อให้มองเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้น ว่าสุนัขเห่าอะไร สิ่งที่คุณออยเห็นคือ ชายสูงอายุคนหนึ่ง ดูคล้ายคนจีน สวมใส่เสื้อสีขาว คอกลม กางเกงห้าส่วน แต่ที่น่าแปลกใจคือ ชายคนนั้นไม่มีเท้า ลักษณะเหมือนกำลังลอยอยู่ คุณออยพยายามมองเท้าชายคนนั้นให้ชัดอีกที เพราะคิดว่าตัวเองตาฝาด แต่กลับมองเท่าไหร่ก็ไม่เห็น ตอนนั้นคุณออยตกใจช็อกมาก ทำอะไรไม่ถูก สติที่หลงเหลือเพียงน้อยนิด บอกกับตัวเองว่า ต้องแกล้งทำเป็นไม่เห็นเท่านั้น จึงแกล้งทำทีว่าเดินไปเข้าห้องน้ำ เมื่อตั้งสติได้ จึงเดินออกมาจากห้องน้ำ แล้วมองดูที่หน้าต่างอีกครั้ง เพื่อยืนยันกับตัวเองว่า สิ่งที่เห็นนั้นไม่ได้มโนภาพหรือตาฝาดไปเอง ชายชราคนนั้นยังยืนอยู่ที่เดิม แถมยังหันหน้ามายิ้มให้คุณออย คุณออยถึงกับสติแตก รีบปิดผ้าม่านแล้ววิ่งขึ้นเตียงคลุมโปง คุณออยเล่าว่าจำใบหน้าของชายแก่คนนั้นได้ชัด ใบหน้าคล้ายคนจีน มีหนวดเล็กๆที่มุมปากและตรงคาง สวมเสื้อสีขาวบางๆ กับกางเกงห้าส่วนสีดำ มองเลยขอบกางเกงลงไป ไม่เห็นเท้า ลักษณะเหมือนลอยอยู่ คืนนั้นทั้งคืน คุณออยไม่สามารถนอนหลับได้เลย จึงเล่นมือถือจนถึงประมาณตีสี่ คุณออยก็ยังไม่กล้าลุกไปอาบน้ำ นอนรอจนได้ยินเสียงรถขยะขับผ่านมา เพื่อเก็บขยะข้างโรงรถ ในเวลานั้นก็เกือบตีห้าเข้าไปแล้ว คุณออยจึงรีบลุกไปอาบน้ำ เมื่ออาบน้ำเสร็จ คุณออยจึงเตรียมตัวออกจากหอพัก ในขณะที่เดินออกมา ก็เจอพระบิณฑบาตผ่านมาพอดี คุณออยบอกว่า ตั้งแต่มาทำงานที่นี่หลายเดือนแล้ว ยังไม่เคยเจอพระรูปไหน มาบิณฑบาตแถวนี้เลย ต้องเดินออกไปนอกปากซอย ถึงจะเจอพระที่มาบิณฑบาตในตอนเช้า ก่อนที่จะเดินออกมาจากหอพัก คุณออยได้หยิบขนมและนมจากในห้อง ตั้งใจว่าจะเอามาทานรองท้อง แต่บังเอิญเจอพระมาบิณฑบาต และเช้าวันนั้นก็เป็นวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปีของตนเอง จึงเอาขนมและนมใส่บาตรให้พระรูปนั้น พระกล่าวให้พรสั้นๆเพียงว่า อายุวันโน สุขัง พลัง คุณออยจึงก้มลงกราบ และในขณะที่ยังไม่ได้เงยหน้าขึ้นมานั้น พระรูปนั้นกล่าวกับคุณออยว่า เจอดีเข้าแล้วละสิโยม คุณออยแปลกใจและสงสัยมาก ว่าพระท่านรู้ได้อย่างไร จึงเงยหน้าขึ้นมา เพื่อจะถามพระเกี่ยวกับชายชราคนนั้นที่เจอเมื่อคืน ว่าควรทำบุญให้เขายังไง หรือเอ่ยว่าอุทิศบุญให้ใครดี เพราะไม่มั่นใจว่าเขาเป็นเจ้าที่หรือเปล่า ปรากฏว่าในเวลาเพียงเสี้ยววินาที คุณออยเงยหน้าขึ้นมา พระรูปนั้นก็ไม่อยู่แล้ว เป็นเหตุการณ์ช็อกครั้งที่สองที่คุณออยได้พบเจอในวันเกิดของตัวเอง คุณออยจำลักษณะของพระรูปนั้นได้เพียงคร่าวๆ ไม่ได้จำได้ชัดเหมือนชายชราที่เจอเมื่อคืน สีจีวรที่พระรูปนั้นสวมใส่เป็นสีแดงเลือดหมู ริมฝีปากของท่านมีลักษณะบาง คุณออยบอกลักษณะได้เพียงเท่านี้ เมื่อดิฉันได้ฟังเสร็จ จึงขออนุญาตคุณออยทำการเปิดไพ่เพื่อสื่อสารถึงวิญญาณของชายชรา และพระรูปนั้นว่าท่านมาจากที่ใด คุณออยบอกก่อนแล้วว่า คุณออยทราบแล้วว่าชายชราที่เห็น และพระรูปนั้นท่านเป็นใคร แต่จะขอให้ดิฉันลองเปิดไพ่ก่อน ว่าจะตรงกันกับที่ทราบมาหรือไม่ ในขณะที่ทำการเปิดไพ่ เราทั้งสองต่างขนลุกพร้อมๆกัน ไพ่เล่าว่า ชายชราที่เจอ ท่านเป็นเจ้าของที่ หรือเจ้าที่ เป็นเวลาของเขาที่ออกเดินตรวจบริเวณหอพักแห่งนั้น และในวันนั้นเป็นวันเกิดของคุณออย ท่านเลยมาทักทาย ซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่คุณออยรับรู้มา จากการที่ได้ไปสอบถามกับพระอาจารย์ที่นับถือ ส่วนพระที่คุณออยเห็นนั้น คุณออยได้ไปสอบถามกับพระที่คุณออยนับถือ และพระอาจารย์ท่านบอกว่า สักวันคุณออยจะได้เจอกับท่านเอง ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของคุณออย และคุณออยก็ได้เจอกับท่านแล้ว ท่านอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นี่เอง ภายหลังจากที่คุณออยได้เห็นชายชราและพระรูปนั้น ก็เริ่มเห็นดวงวิญญาณต่างๆมากขึ้น พร้อมกับเซนส์ในการรับรู้และสื่อสารกับดวงวิญญาณได้ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะ คุณออยฝากเรื่องสยองขวัญที่น่ากลัวชวนขนหัวลุก ไม่แพ้เรื่องนี้มาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันอีกด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน หากท่านใดชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ